บรรยากาศยามเช้า ครับมื้อนี้ก็ลงนาตามเคยครับ มาไล่น้ำ ออกจากไร่จากนาครับ เพราะน้ำยังเยอะครับผม ต้องได้ลงมาคู่มือนะครับ ครับข้าวกำลังที่สุด ออกรวงก็หมดแล้วครับผม คำน้ำ เยอะเลยครับ ปล่อยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต่ำกว่าหมู่ครับให้นี่ ให้บนสุดแต่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ ปล่อยปล่อยไว้ข้างทางหมดครับ ก็ยังปล่อยยากอยู่ ครับเมื่อวานนี้ก็ฝนตกครับช่วงเย็น ดีแต่ว่าตกบ่นานนะครับ ถ้าตกนานนี่ นอนแน่ๆละครับ นี่ครับนาข้างเป็นข้าวกลางครับพอดีเกี่ยวครับนี่ครับ นอนรอแล้วครับนี่ ถึงช่วง ลมพัดมาจะล้มแล้วครับ นี่ครับผมล้มแล้วครับนี่ ทางลม เป็นข้าวกลางครับผม ส่วนผมเป็นข้าวฮุกครับ นี่ครับเพิ่งออก งามโอกาสนะครับ เข้าปีนี้อุดมสมบูรณ์ดี นี่คือความสุขของชาวนาครับ เห็นเม็ดเมล็ดข้าวออกรวง เป็นความสุขเลยครับผม คือมีกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจที่ดี แสดงว่าข้าวปีนี้จะพออยู่พอกินนะนะครับ ก็เลย เป็นกำลังใจของชาวนาครับ ถ้าปีใด ข้าวบ่งามข้าวบ่สวย น้ำท่วมแบบนี้นะ นั่นแหละครับ คือน้ำตาของชาวนาเลยครับ เพราะว่าลงทุนลงแฮงไป บ่ธรรมดานะครับ แต่ละปีครับ ขนาดผมหว่านเราก็ดำเอาได้นะครับ ไม่จ้างครับนี่ ใช้แรงงานบ่ได้ใช้แรงงาน คนอื่นครับ คุณเจ้าของครับ สองผัวเมียนะครับ นี่ครับ ที่ จ้างเนี่ยก็มี ค่ารถไถแล้วครับผม เป็นค่ารถไถ ค่าปุ๋ยนะครับ นั่นแหละครับ ขนาด ว่าประหยัดสุดๆแล้วก็ยังเสียปีหนึ่งบ่ต่ำกว่าหมื่นสองหมื่นเลยครับ ในการใช้จ่าย หัวอาหารให้ตัวแตกครับนี่ครับ หัวอาหารมาแตกนะ มาอยู่หน้าครับ เคยได้กินน้ำ ครับผม เด้อ เคยได้กินน้ำนะครับ ครับผม เนี่ย อ๋อกิน นี่ครับผม บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ ขาเพิ่นยังเป็นรอย แต่ก็แข็งแรงอยู่ครับ เดี๋ยวได้กินเอากินแจ็ค เดี๋ยวขอกดมาให้ เอากิน มันถึก ไหมเอากิน กินหมด โอ้ย สั่นนิดหน่อยนะครับเด้อ ป่าทุกข้างได้หลายครับในนาบลุงครับ น้ำเหลือแค่นี้ได้นี่ให้นี่ครับ เป็นปลาซิวนะครับ ปลาซิวถ้ามีกับปลาเค็งมักกะบกนะครับปลาเค็งน้อยนะครับบ่ค่อยบ่ บ่ค่อยอยากลงนะครับ เพิ่น เพิ่นจะน้ำแห้งปะครับสุดท้ายก็ต้องตายตามธรรมชาติ ครับผม ไปไปก่อน ไปก่อนเลยไหมไป ไปก่อน เฮ้ยแตกเลย รวงกับสุดแล้วครับ สิ้นเดือนนี่ก็กุ้มก็เริ่มเก่แล้วครับนี่ ครับเมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วครับ ผมกล้าไว้ประมาณที่สิบห้า พฤศจิกาครับได้เกี่ยวครับ ตามผมกากาไว้นะ เพราะว่าทำมือทุกอย่างครับเกี่ยวกับใส่เกี่ยวเกี่ยวเอาครับบ่ได้ใส่รถด้วยครับ เกี่ยวมัดขนครับ ขนกับพ่วงโล่เอาครับ คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเขาบ่ประหยัดนี่ หนักหนาครับ การใช้จ่ายในการ ทำนาข้าวการลงทุนเนี่ยครับบ่ธรรมดาเลยครับ หนักหนาสากันพอ เอาการอยู่ครับผม ขนาดผมประหยัดสุดๆเลยครับนี่ ดำเอง เกี่ยวเอง ทำมือแทบทุกอย่างนะครับ เกี่ยวขึ้นไป ไว้บนบ้านนะครับ กองไว้แล้วก็ ตีมือนะครับคือฟาดด้วยมือเจ้าของนะครับต้องตีเข่า ถ้าบ้านผม ตีข้าวครับ ถ้าภาษาไทยก็นวด แต่บ้านผมห้องตีเข่าครับเพราะว่า ใส่มันคนครีม ใส่ออกกำลังไปในตู้นะครับ หน้าหนาว ว่าถึงช่วงอากาศหนาวเย็นครับตอนเกี่ยวเข้าแล้ว ครับ ช่วงนี้ก็ต้องลงมาทุกวันครับเพราะว่าอย่าง มาไล่น้ำออกมันแห้งครับ เพื่อที่ลากโลได้สบายนะครับเวลาเกี่ยว ผมที่ลากโลลงมานี่ ถอยขึ้นไปอยู่ปลายหน้านะครับถอยเทื่อละสี่ห้าสิบมัดนั่นแหละ ครับ ผมทำมือทุกอย่างครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้การใช้จ่ายมันสูงครับในการทำนา การสิเว้าตรงๆถ้ารัฐบาลไม่ช่วย ชาวนาต้องแย่แน่ๆแหละครับ เพราะว่าอาศัยค่าเก็บเกี่ยวแต่ละปีนะครับพอได้ ทุนกับทุนเนี่ยครับแต่คุ้มบ่บ่ได้คุ้มนะครับแต่ยังดี กว่าที่รัฐบาลไม่ช่วยนะครับ ครับกันนาก็หกเนี่ยจังหน่อยครับเพราะว่าบริตัดตัดที่เทื่อเดียวนะครับ มีน้ำตลอดเลยครับก็เลยไปตัด แต่ก็ไว้บังลุ่มเนี่ยครับนี่ครับ นี่ก็อยากลุ่มแล้วครับนี่ อันนี้เป็นหน้าผายครับ อยากลุ่มนะครับ ผมก็มาแห้งนะครับนี่ครับ ผมระบาย มาไล่น้ำมาแล้วคันซีวอลก็ได้ครับไล่น้ำให้มันแห้งนะครับ กรณีไม่แห้งเราก็มาดูทุกวันนะครับต้องมาบึ้ง นี่ครับ น้ำ เพราะว่าหน้าผายนี่ ผมไม่ได้คาดซ้ำผมให้เขาไถแล้วผมผายเข้าแล้วนะ ทีนี้ ตาดินมันมีสูงมีต่ำเลยทีนี้ ถ้าเขาไม่ได้คาดนะครับน้ำมันก็ไหลยากนิดหน่อยครับ เพราะว่าตาดินบ่เสมอกัน แต่ก็ยังดีกว่าเขาว่ามาไหลน้ำออก ครับจังใดก็กราบสวัสดียาม เช้าเด้อครับเด้อ แดดจ้าครับวันนี้ครับแต่รู้สึกว่าช่วงบ่ายจะมีฝนอยู่แล้วครับวันนี้ ช่วงนี้ฝน มาเกือบทุกวันนะครับตอนเย็นๆวันนี้ก็มาตอนเย็นครับ แต่ไม่นานครับถ้านานในร่มหมดเลยครับเขา นี่ครับ นี่เขาเรียกว่า เข้าล้มครับผมนี่ ถ้าล้มแล้วนี่ ผลผลิต ก็บ่ได้หลายเลยครับ ได้ลดหลั่นไปหลายครับเพราะว่าล้มแล้วเม็ดเข้าบางเม็ดก็สิบ่เต็มนะครับ นี่ครับนี่ผมไล่น้ำครับสิขาดอีกแล้วครับว่านี่ มาไล่ทีหนึ่งสิขาดแล้วครับ แสดงว่าน้ำแห้งไปเรื่อยๆครับ แท็ก นี่ครับผม ผมก็ต้องได้ไล่ใหม่นะครับ คือ ไม่ให้น้ำ หยุดในการไหลนะครับ นี่ต้องได้ให้ไหลสม่ำเสมอ โอ้จะได้แห้งไปครับช่วงนี้ล้มครับนี่ อันที่ล้มๆนี่ผมแซมครับ ผมลกหญ้าแล้วก็แซมทีนี้ เขาห้อง ก้ามันหลายเดือนนะเป็นก้าบ้างนี่นี่ครับ พอดำลงกับกงยงแล้วมีหากค้ำกึ่งยึงกันมากัดล่มแล้วครับ นี่ครับ ผมแซมเลยครับนี่ ลูกหญ้าออกแล้วแซม แต่นี้ ก้ามันหลายเดือนกะ เป็นโคเป็นโคอยู่ปักโบจุ่มมันก็ลอยแล้วครับไปล่มเร็วเนี่ย ครับอันนี้เขาเพิ่นผายครับล่มแล้วครับนี่ ครับผม ถ้าลมโยโคแบบนี้ก็บ่เสียบันไดครับ ถ้าโยโคบ่ได้ละเสียเลยแหละครับเขา ครับอีกจุดหนึ่งครับ จะไล่ไปหดเถียงนาพุ่นนะครับแต่ผมก็เบิ่งในจุดนี้ก่อน ถ้ายังไหลปกติผมก็ ปล่อยไปก่อนครับ ถ้าตัวใดคืนผมก็ต้องปิ้งผมไปอีก นี่ครับ นี่ครับ ไหลปกติอยู่ครับนี่ ครับเสียงลมครับ เริ่มลม พัดต้นเข้าวีวีแล้วครับผมนี่นะครับเป็นในสัญญาณบอกว่าฤดูฝนจะหมดไปแล้วครับผมหนาวเริ่มเข้ามาแล้วครับ นี่ครับธรรมชาติครับ เห็นเราเรียนรู้เห็นเรารู้จักนะครับ ครับขอบคุณท่านที่เข้ามาดูมาชมด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ น้ำ ยังไหลปกติอยู่ครับแต่ผมต้องได้ขุดลงอีกครับนี่ เพื่อไว้ครับ ย่างมาแต่พุ่นแล้วครับพุ่น หัวนาครับ ที่ผมเดินลงมาคือหัวนา ไปแท็ก เดี๋ยวผมไปเบิ่งจุดนี้ก่อนครับ แต่ก็ไปยากหน่อยแต่จำเป็นต้องได้ไปนะครับ เพราะว่าข้าวเริ่มล้มแล้วครับ ข้าวเริ่มเม็ดเต็มเริ่มล่มนะครับ ยิ่งลมมาพัดใส่ก็ แห้ง เอียดล่มไปเลยแหละครับนี่ครับเป็นช่วงๆครับนี่ นี่ครับ ช่วงหัวลมลงอ่ะพอดีนี่ครับตันทางผมเลยครับนี่ เริ่มตันทางได้นะครับ แต่ก็เฮาค่อยนั่นไปก็ได้อยู่ครับผม ค่อยสะสะออกนะครับ เพราะว่า ถ้าเฮาบ่ค่อย เหยียบไปโคก็หัก จำเป็นเราก็ต้องได้ผ่านะครับ ครับ สูงสูงครับ เป็นหน้าผายครับทั้งสองฝั่ง ครับผม ครับจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อผมก็ ทำไปเรื่อยนะครับผม ถ้าบ่ถูกใจประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆครับ ถ้าถูกใจ ก็ขอบคุณมากครับผม ครับผม พาลงมาชม ไร่ชมนาครับ ช่วง ถ้าชื่อว่าไปฝนต้นหนาวก็แม่นครับเพราะว่าเดือนสิบเอ็ดนะครับ ถ้าฝนตกเดือนสิบเอ็ดจะหนักเลยครับ ถ้ากรณีตกเต็มมาเต็มๆนี่ทั้งลมทั้งฝนแล้วครับ โอ้ยามมาเห็นก็ฮ้อนเมื่อย นี่ครับ เห็นเถียงนาครับ นั่นแหละสุดหันนะครับ ครับยังไหลปกติครับ โอ้ปลาน้อยหลายนะครับ กระปู ปูนาครับแต่งงวมอยู่ ปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยเยอะเยอะพอสมควรส่วนมากปลาซิวเพิ่นบ่ค่อยอยากลงนะครับ เพิ่นชื่นชมกับ เขา ครับนี่ครับ ครับจึงใดก็ขอ ขอบคุณท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ครับผม บรรยากาศรอบๆครับ มองบ่เห็นอย่างครับเห็นแต่ต้นเขาครับ ส่วนที่เป็นต้นสูงๆนะครับ เป็นต้นเกษตรต้นนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ่งครับเพิ่นโบครับ นี่ครับเห็นบ่ครับดอกเหลืองๆนะครับเห็นหมดแล้วครับ ครับผม เป็นเกษตรต้นครับ ครับรอบๆ ทางพุ่นลงมาทางพุ่นแล้วครับที่มองเห็นหลังคาบ้านนะครับ เป็นทางลงนะครับ แล้วก็คนเข้าถอย ครับ นี่นะครับตรงที่เพิ่นกำลังก่อสร้างนี่ครับแต่ก่อนเป็นนานะครับ นี่ความเจริญครับขายที่ขายทางเพิ่นก็มาถมที่เฮ็ดบ้านแล้วครับ แต่ก่อนบ่มีบ้านครับ นี่ความเจริญเข้ามาครับผม นะครับตรงหน้ากระแมนครับ แต่ก่อนไม่มีบ้านเป็นที่ไร่ที่นาครับตอนนี้เพิ่นถม ในการพัฒนานะครับไปกับความเจริญนะครับ เฮ็ด เฮ็ดก้อนก็ต่ำครับเป็นหลังก็สูงนะครับที่ดินก็ได้ หมายความว่าไปเฮ็ดก้อนนี่ตาดินต่ำครับตามาถมที่หลังก็สูงขึ้นไปเรื่อยนะครับคือการพัฒนา ครับจึงใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับผม แท็ก